มาหาน้องๆ ผมมาทีไรไม่เคยเจอเลย อ๋อ แปลกดีนะ มีทั้งกระรอก มีทั้ง นางเร็ว มาเร็ว รู้ด้วย โอ้โหสวยวะ ตัว สวัสดีครับ ตอนนี้บ่าวลาวอยู่ที่สวนจตุจักรนะครับ มาหาน้องๆ ไม่กินเหรอ หรือเขาชอบเม็ดทานตะวัน ไปแล้ว ไม่กินเลย อุ๊ย อุ๊ย อ่ะ แกะให้ เอ๊ะต้องแกะให้อีก ต้องให้แกะให้อีก <laughs> เหมือนล้อเล่นน่ะ จะกินไม่กินน่ะ นักเลงมากเลย เนี่ย แกะต้องแกะให้ถึงจะกิน ถ้าไม่แกะให้ไม่กินนะฮะ แหม เล่นตัวมากเลย เนี่ยฮะ เมล็ดฟักทอง ต้องแกะให้เขา ไม่แกะไม่กินนะ โคตรขี้เกียจเลย ดูนอนกินดู สบายใจ อุ้ย มีตัวเงินตัวทองด้วยครับ มีวรนุชด้วย เดี๋ยว นู่นครับ อุ้ย สวนจตุจักรก็มีด้วยนะฮะ เราเห็นมันอยู่ที่สวนลุมนะ ตอนนี้สวนจตุจักรก็มีครับ เดินแบบ หากิน ตามสไตล์ของเขานะฮะ นี่นะฮะ จะแตกต่าง ระหว่างสวนจตุจักรกับสวนลุมนะฮะ ตัว เจ้าถิ่นนี้จะแตกต่างเยอะนะฮะ เพราะที่สวนลุมนี้เขาจะ ไม่กลัวคน แต่ที่นี่เขาก็จะแบบ รู้สึกว่าไม่ชินคนเท่าไหร่เนาะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอที่สวนจตุจักรนะครับ ผมมาทีไรไม่เคยเจอเลย อ๋อแปลกดีนะมีทั้งกระรอกมีทั้ง นางสาววรนุช <laughs> มีทั้งวรนุชนะฮะชื่อใหม่ FC บอกว่า เขาเรียกเขาไพเราะก็คือวรนุช นี่นะฮะอยู่ที่สวนจตุจักรนะครับผม เห็นไหมข้างบนเป็นสถานี BTS นะฮะ เมื่อกี้ก็ลอก ให้ กระแตหรือกระรอกไม่รู้เมื่อกี้ เรียกไม่ถูก เมื่อกี้ให้ต้องแกะให้ แกะเมล็ดฟักทองให้นะถ้าไม่แกะไม่กินด้วย แบบโอ้โหแบบ รู้เกิน นะฮะ เขารู้เกิน <laughs> ไม่อยากใช้แรงงานตัวเองอ่ะใช้แรงงานมนุษย์เนาะ แต่เราก็ยอมแกะให้เขากินนะฮะเพราะว่าเขาน่ารักดี นี่นะ เขาจะเดินไปตรงคนนอนนั่นนะตรงนั้นจะมีคนนอนอยู่ ดูซิเขาจะเป็นยังไง เอา ไปแล้ว เอาไงดี เขาจะไม่ออกข้างนอกเลยนะ รั้วนะเขารอดได้นะแต่เขาไม่ออกไป ไปแล้วเขาก็ไปที่ ของเขาเคยเดินเนาะ ทางประจำเขาเคยเดินยังไงเขาก็ไปทางนั้น <laughs> บนหัวคนเอาถอยถอยถอยเจอคนถอยไว้ เขาก็กลัวเหมือนกัน ใครมานอนอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวเขาไปละปล่อยเขาไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดู เจ้าน้อยผู้น่ารัก ตัวขี้เกียจแกะผลขี้เกียจแกะ เมล็ดฟักทองกินนะต้องให้มนุษย์แกะให้ <laughs> ฉลาดมาก มาเลย มาเร็ว วิ่งวิ่งมา <laughs> วิ่งมาเลย มาเร็ว มาเร็ว รู้ด้วยโอ้โหสวยวะ ตัวออกเหลืองๆ ถ้าไม่แกะให้ไม่ยอมกิน ลงมาอีก ลงมาลงมา วิ่งมาแล้วตัวหนึ่ง <laughs> เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็น โอ้โห มืด <laughs> ตัวนั้นเห็น <laughs> เห็นเพื่อนได้กินนะมาแล้ว หางสวยมากนะครับเดี๋ยวแกะให้เขาแป๊บนึง ถ้าไม่แกะไม่ยอมกินนะ ไม่รู้เป็นไร นี่แกะแบบนี้แกะเม็ดออก เอา เฮ้ยอย่ากัดมือฉัน <laughs> นกก็อยากกินด้วยอ่ะ ถ้าไม่แกะกินเปล่าล่ะ เฮ้ยตัวนี้เอาเว้ย เออ ตัวนี้เอาตัวนี้แกะกินเอง ตัวเมื่อกี้โคตรขี้เกียจตัวแรกอ่ะ อ้าวพระเอก หลบหน้าไปไหนให้ถ่ายหน่อยที่ ให้ถ่ายหน่อย น่ารักอ่ะเฮ้ มานี่มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แบบนี้หน่อย ไม่ขี้เกียจแกะ ตัวแรก ขี้เกียจแกะ โอ้กินไวเว้ย กินไวมาก ผมอาจจะจับ กล้องจับ ภาพไม่ทันนะบางทีเขาเคลื่อนตัวไวมาก เจ้าอีกแล้วเหรอหมดอีกแล้ว ตัวนู้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเล็กตัวเล็กไปนู่นแล้ว ตัวเล็ก นั่นตัวแรก ตัวขี้เกียจแกะ <laughs> มานี่มานี่ มาเร็ว ไปแล้ว เอา ไม่มา <laughs> มากล้ากลัวกลัว มากล้ากลัวกลัว ไม่มาเลย คุณนั่นไปไหนแล้ว โอ้โห ไปเล่น เห็นเขาให้อาหารแล้วไปเลย ไม่สนใจบ่าวลาวเลยโน่นวิ่งขึ้นปลายไม้แล้ว ตัวนี้ กินเก่ง เขาดึงมือเราเข้าไปใกล้ๆปากแต่เขาไม่กัดมือเรานะ อร่อย อร่อย น่ารักดีครับ น้องน่ารักมาก กินไว แป๊บเดียว อ่ะ เอาให้หมดนี่เลย กินให้หมดแล้วกันนะ ดูหางก็สวยสวยนะ เป็นพวงมากเลย หางออกลายแดง ลายแดงแบบสวยมาก อ๋อ ใกล้ชิดกับเขาแบบนี้ก็มีความสุขไปอีกอย่างนะ ตอนนี้บ่าวลาวเลิกงานแล้วนะฮะ ประมาณ 5:30แล้ว พอดีแวะเซเว่นนะ ซื้อ เม็ดฟักทองมาให้เขา ชอบนะ ตัวแรกเลยอ่ะ ไม่ยอมแกะ แล้วก็ไม่เอากับเราด้วยนะ ต้องให้เราแกะให้กิน <laughs> มีการติดคออยู่ <laughs> เอาเลือกเอา อย่ารีบกินดิ กินช้าๆ <laughs> ติดคอเมื่อกี้ เกือบอ้วก <laughs> น่ารักดีนะ เอาเป็นสัตว์ที่น่ารัก ไม่กลัวคนด้วย เอาเลือก3 เม็ดจะไปให้ตัวอื่นมั่ง อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่กลางนี่ รีบกินข้าวเดี๋ยวจะไปให้ตัวอื่นมั่ง เดี๋ยวตัวอื่นไม่ได้กิน กินอยู่ตัวเดียวเนี่ย น่ารักมาก <laughs> นี่ อยู่กลางอ่ะ โชว์หน้าโชว์ตาหล่อๆหน่อยสิ โคตรเท่อะโอ้โห โคตรเท่อะ เม็ดสุดท้ายไป เดี๋ยวให้ตัวอื่นมั่งนะ ไปแล้วบ๊ายบาย แซ่บๆนะ <laughs> ไปแล้วนะบ๊ายบาย ไปเร็ว ไปไหนกันหมดแล้ว โอ้อยู่นู่น โอ้ ชุมนุมอยู่นู่นกันหมดเลย เร็วเร็ว มาเร็วมาเร็ว <laughs> วิ่งมาเลยตอนนี้ ใจเย็น ตัวนี้หรือเปล่าที่ให้แกะให้น่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห มานี่ ค่อยๆกินเดี๋ยวติดคอเหมือนเมื่อกี้อีก มาเร็วมาเร็ว มือถือกล้อง อยู่ข้างเดียวเลยไม่ถนัดครับ ตัวนี้ไม่แกะ ตัวนู้นรอ ตัวนี้น่ารักวิ่งมาหาเลยนะ มาเร็ว มาอย่าลีลา เดี๋ยวตัวอื่นมากินนะไอ้ตัวนี้มาแล้ว <laughs> เอา ลีลามากนัก เอากินเลย ไม่มาสักที มาสิ มาเร็ว ไม่มาตัวนี้ซัดหมดนะจะบอกให้ เลยลูกพี่ไม่ต้องเกรงใจ น่ารักนะฮะ นกก็อยากกินด้วย เอา ต้องป้อนถึงที่เลยเหรอ ถึงจะเอาอ่ะ เกินไป เนี่ย มาอีกแล้ว เอาเดี๋ยวทำยังไงก่อนเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอา เดี๋ยว อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน แบ่งกันกิน <laughs> มาที่หัวเลยเหรอไม่มีแล้ว อะไรเนี่ยมาหัวเลยบนหัวเลย ใจเย็นเดี๋ยว ไม่มีแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วจ้าเดี๋ยวแกะให้ใหม่แป๊บหนึ่ง โอ๊ยเล็บเกาะมือ อ่ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวบ่าวลาว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวจะมาเยี่ยมใหม่นะหนูๆนะ คราวหน้าจะซื้อเมล็ดมาฝากเมล็ดฟักทองมาฝากอีกนะ ได้ยินไหมไปแล้วครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย สบายดีสวัสดีครับผมไม่มีแล้ว เดี๋ยวเอามาให้ใหม่นะเอาให้ตัวอื่นมั่งไปแล้วสวัสดีครับ